เมื่อกี้คงน,น่าจะได้ยินเสียงไปแล้วนะครับว่าแต่เก่ากับแต่ใหม่ต่างกันยังไงนะครับแต่เดนโซ่เห็นนี่ครับแต่เดนโซ่นะข้างในเป็นนี่เสนะร็จแล้วข้างในกล่องเนี่ยเขาจะมีสายกาวให้เราด้วย2เส้น วันนี้เรายังอยู่กับ ACV สาสูตรนะครับเราจะมาเปลี่ยนแต่นะเมื่อกี้คงน,น่าจะได้ยินเสียงไปแล้วนะครับว่าแต่เก่ากับแต่ใหม่ต่างกันยังไงนะครับนะหามุมก่อนโอเคประมาณนี้น่าจะเห็นแต่นะครับข้างบนเบอร์12นะอันนี้เป็นปักเฮ้เอาเอามาทั้งกล่องก่อนนี่แต่เดนโซ่ไม่เห็น นี่ครับแดเดนโซ่ so นะข้างในเป็นนี้เสร็จแล้วข้างในกล่องเนี่ยเขาจะมีสายกาวให้เราด้วยสองเส้นอ่ะถอดน,นี้ออกก่อนอผมจะเอานี้ไปตรงนี้นะนี่นี่ ไว้ข้างไหนก็ได้เหมือนกันแต่อย่างนี้จะสวยกว่าวมีคําถามว่าแต่เนี่ยมีขั้วไหมไม่มีนะครับอันไหนก็ได้แต่ว่าสายเนี่ยมันมาจากข้างล่างผมก็จะเอาพวกเอากาวเนี่ยเสียบข้างบนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในห่วงนี่แล้วก็ไขขึ้นเ,เ,เข้าไป แล้วก็ปักเดิมเสียจได้เลยนะครับคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับไม่ใส่รีเลย์ได้ไหมอันนี้ไม่ต้องใส่นะครับผมใส่ผมติดแต่ผมก็ไม่ได้ใส่รีเลยนะ์นะน็อตอยู่ไหนอันนี้ก็เหมือนเดิมเฮนี่ โอเคนะเสียบสายครับอย่าพึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึง่งอาบิแตอ่อีกทีเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนัทเลสซิ่งทุกช่องทางนะครับฝากด้วยนะไปแล้วครับสวัสดีครับถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดตัดสามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับจะมาใส่หลอดไฟ LED นะ อันนี้อันนี้หลอดไฟเขาใส่มาเนี่ยไอหลอดอันเนี้ยสว่างอย่างเดียวนะผมบอกเลยแค่สว่างเวลาเรามองเข้าไปอะ่ะมันไม่ได้สว่างลงพื้นเดี๋ยวผมจะใส่หลอด LED Brand Air นะครับนี่นะะแปะนี้ก่อนเดี๋แปะไปรับประกันก่อนพี่เขาบอกว่าไฟหน้าเปลี่ยนร้านผมมาดูดิว่ามันกี่ปีละซีนอนประหลาด EMC เนี่ย3 1ส1มสิ6ส6ม6เดือนนี้เข้า3ปีแล้ว่ะยังไม่ยังไม่พังเลยเนะี่ยพี่เขาบอก ใช้ดีเลยมาใส่ที่เพิ่มเอาไม่มีคนอยู่เดี๋ยวผมดับเครื่องอนะ่ะเพื่อความปลอดภัยหลอดไฟเรารับประกันปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีแปะไปรับประกันไปนะแปะวันที่ติดนะไม่ใช่แปะวันที่หมดอายุนะเราแปะวันนี้เลยเราเราลงวันนี้วิธีใส่นะครับปิดล้อออกข้างหนึ่งนะแล้วมันจะล้วงได้นะครับไม่รู้ไม่ว่าจะขวาจะซ้ายนะถ้าเป็นรถอันนี้รถเขาทำมาเดี๋ยวเขาตัดสูตรนะสูตมันแปะ ภาพรวมันน่าจะติดถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะปิด่นี้เลยล้วงเากตรงนี้ได้เลยครับเห็นไหมเปิดเปิดนี้ก็เห็นละนะครับบอกแล้วผมบอกแล้วหลอดนี้มันไม่สว่างหรอกมันสว่างคนมันสว่างสว่างแบบคนมองเข้าไปนะครับมันไม่ได้สว่างเราเวลาใส่นะหลอดมันจะอยู่นี้ให้ดูหลอดเกา่ากนหลอดเดิมมันจะอยู่นี้เวลาใส่มันอย่างนี้แล้วบิดขึ้นมาอย่างนี้น,นนะอันนี้ก็เหมือนกันนี้ก็จะเข้าอย่างนี้ ยังไม่เสียบปลั๊กนะเพราะว่าเดี๋ยวเสียบแล้วเดี๋ยวหลอดตูดหลอดแร้อนเหยียนซ้ายนะครับแล้วบิวดไปข้างซนะ้ายหยขฮาวแล้วเสร็จแล้วปลั๊กมันลอยอย่นี่นะปลั๊กลอยข้างบนนะแล้วก็เอาสายเสียบครับเปิดไฟทิ้งไว้เลยเราจะได้รู้ว่ามันตรงไม่ตรงนะเคเสร็จแล้วลอ่ะตอนนี้ใส่ข้างนะแล้วดูข้างนี้กับข้างนูน้นจะเปรียบเทียบกันดูนะ,ะดูข้างนี้ ไฟลงขาเนี่ยน,นะแล้ดู้างนี้ไฟมันเอื่ยไม่พอปุ๊บไม่มีด้วยอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะกลางคืนอาจจะเห็นชัดอ่ะทางนี้เหมือนกันครับลงได้เลยเท่านี้ปั๊บระบินงี้นะนี้แล้วงี้มีแต่อีสูนี่แหละที่ปั๊กมันขึ้นข้างบนรุ่นอื่นเขาปักเขาลงข้างล่างหมดเลยอีสูเขาทำปั๊กข้างบนเหมือนนีน้ำ เรียบร้อยอ้าวม,มาดูข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูด้วยอันนี้ซีนอนนะสังเกตด,ดูเวลาติดมันจะค่อยค่อติด 5,500K ครับอันนี้ LED 白夜 AM ครับสนใจทักถามได้นะครับมีขายนะมีหลายช่องทางเลยทั้งมาถามผมได้ใช้รถอะไรผมจะแนะนำให้ว่ามันต้องใส่หลอดไฟขั่วไหนนะ